สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผลงานนะคะ สักสวยงามนะคะ บนเรือนร่างนะคะ ของร้าน Siam Tattoo 13 นะคะ ร้านเราอยู่บนถนนนวมินทร์นะคะ ใกล้ๆสน.ลาดพร้าว ใกล้เดอะมอลล์บางกะปินะคะ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 0641653813 หรือแอด ID Line ที่ 0955805005 และสามารถสอบถามหรือเข้าชมผลงานได้ที่เพจสักคิ้ว3มิติ Jeab นะคะ ผลงานของที่ร้านจะมีทั้งสักทับรอยแผลเป็นแผลผ่าตัด สักคิ้ว สักขอบตา สักไรผม สักนมชมพู ทุกประเภทงานสักนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ มีช่างสักทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ลูกค้าสามารถส่งแบบและรับงานออกแบบนะคะ ก่อนทำงานจริงนะคะ ให้ลูกค้าพอใจแล้วจึงจะสักตามใจลูกค้าชอบเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ช่างเจี๊ยบยินดีบริการค่ะ ขอบคุณค่ะ